รูปแบบการโกงแบ่งเป็นสามแบบ เพราะเนื่องจากมหากาพย์โครงการจำนำข้าวมันเป็นโครงการที่ใหญ่มาก แบ่งเป็นต้นน้ำแบ่งเป็นกลางน้ำและแบ่งเป็นปลายน้ำนี่คือระบบโครงการรับจำนำข้าว ต้นน้ำก็คือพี่น้องชาวนาเอาข้าวเปลือก มาที่โครงการก็คือที่โรงสีอันนี้คือต้นน้ำพี่น้องนึกถึงภาพเส้นทางข้าวนะต้นน้ำคือพี่น้องชาวนาเอาข้าวเปลือก มาส่งที่โรงสีเพื่อเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวนี่ก็มีการโกงกัน หลังจากนั้นแล้วเมื่อโรงสีเก็บข้าวเปลือกไว้เนื่องจากว่า รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องการเก็บข้าวเปลือก สมัยก่อนสมัยปาเปเขาเก็บเป็นข้าวเปลือกแต่รัฐบาลชุดนี้เขาต้องการเก็บเป็นข้าวสาร พี่น้องครับสวัสดีครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องคงได้ติดตามการอภิปรายงบประมาณช่วงที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ฮะ กับวิวาทะระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้าน วันนี้ผมเลยมาจั่วหัวว่าอภิปรายงบประมาณกับโกงจำนำข้าว บังเอิญเรื่องนี้มันเป็นวิวาทะระหว่างท่านนายกพลเอกประยุทธ์กับฝ่ายค้านก็คือคุณหมอชลน่าน และผมแปลกใจเมื่อคืนนี้เนี่ยในโซเชียลมีเดียมันมีเรื่องจำนำข้าวมาเยอะมาก ไอ้ฝ่ายที่จะแก้ตัวก็ไปเอาเรื่องหลายๆอย่างมาแก้ตัวแต่ก็ขณะเดียวกันก็มีการเอาข้อเท็จจริงเรื่องโครงการรับจำนำข้าวมาพูดกันในโซเชียลมีเดียเยอะ วันนี้เลย มีพี่น้องประชาชนอยากให้ผมทวน ความทรงจำ และอย่างน้อย ได้เอาข้อมูลเหล่านี้มาให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ลูกหลานของเรา เพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วต่อไปถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เอาเข้าจริงมันก็ผ่านมาเกือบสิบปีนะฮะ ซึ่งเยาวชนน้องนุ่งลูกหลานของเราขณะนั้นอาจจะอายุประมาณแปดขวบเก้าขวบสิบขวบ มาถึงขณะนี้ก็ประมาณสิบเก้า ยี่สิบ ในช่วงแปด เก้าขวบเนี่ยไม่อาจจะไม่เข้าใจ วันนี้ผมเลยมาทวนความทรงจำว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพื่อให้พวกเราได้เข้าใจ วิวาทะนี้มันเกิดจากการที่ฝ่ายค้าน โดยคุณหมอชลน่านได้กล่าวหารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ว่า เป็นการตั้งงบประมาณเพื่อโกง นี่คือประเด็น จนกระทั่งรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็ได้ตอบโต้ว่า ตั้งแต่ปีห้าสี่ โครงการรับจำนำข้าวขาดทุนสะสม รวมทั้งมีการโกงด้วย เก้าแสนห้าหมื่น ล้าน เก้าจุดห้า แสนล้าน และรัฐบาลชุดนี้ได้ตั้งงบประมาณเพื่อชำระหนี้ไปแล้ว เจ็ดจุดแปด แสนล้านบาท และคงเหลือเงินต้นบวกดอกเบี้ยที่ต้องชำระอีก สามแสนล้านบาท อันนี้คือตัวเลขที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์ได้ตอบโต้คุณหมอชลน่านผู้นำฝ่ายค้าน จึงเกิดมีการแชร์ข้อมูลต่างๆคอลัมนิสต์ต่างๆเขียนเรื่องนี้เยอะมาก ถ้าผมเจาะลงรายละเอียดนะฮะ ตัวเลขจริงๆที่เป็นภาระงบประมาณ ที่รัฐบาลต้องตั้งงบประมาณชดใช้หนี้เนี่ยมันคือ เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน ล้าน ไม่ใช่แค่เก้าแสนห้าหมื่นล้านตามที่ท่านนายกพูดนะ เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน ล้าน มันเป็นเงินที่เกิดจากการทุจริตโกงและต้องชำระใบประทวนประมาณ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้าน และเป็นงบบริหารจัดการค่าเช่าโกดังค่าจ้าง surveyor ค่าจัดการของอคสอตกอีก แปดหมื่นสี่พัน ล้าน รวมเบ็ดเสร็จเป็น เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน ล้าน นี่คือสิ่งที่เป็นภาระงบประมาณของรัฐบาลที่ต้องมาใช้หนี้ ดังนั้นการที่พรรคเพื่อไทย ก็ดีฮะได้เอาเรื่องนี้มากล่าวหาผมก็ตรงไปตรงมานะ คุณเอามากล่าวหารัฐบาล กู้มาโกงแล้วกู้หนี้มาใช้หนี้เป็นร้อยปีก็การชำระหนี้มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้กระทำความเสียหายกับประเทศชาติไว้ ในวงเงินประมาณ เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านใช้ไปเถอะฮะตอนนี้ใช้ไปแล้ว เจ็ดแสนแปดหมื่น ล้าน รวมแล้วยังเหลือประมาณทั้งต้นและดอกอีกประมาณ สามแสน ล้านนี่คือภาษีของประชาชน พี่น้องเลยบอกให้ผมทวนความทรงจำอีกนิดหนึ่งว่าเอ๊ะที่ผ่านมารูปแบบการโกงเขาโกงกันอย่างไรบ้าง อันนี้คือภาพของคุณยิ่งลักษณ์นะเพื่อเป็นสิ่งที่เตือนความทรงจำให้กับพวกเราทุกคน โครงการรับจำนำข้าวเป็นโครงการที่สมัยออกใหม่ๆในคุณทักษิณตีปี๊บดังมากนะ ให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศเยอะ และพรรคเพื่อไทยได้เอามาพูดว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำย้ำนะฮะ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำแต่คนติดคุกกลับกลายเป็นคุณบุญทรงคุณภูมิสืบเปียง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศรองอธิบดีแล้วก็ หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเบ็ดเสร็จก็สิบกว่าคนเกือบเกือบยี่สิบคนฮะ รูปแบบการโกงแบ่งเป็นสามแบบ เพราะเนื่องจากมหากาพย์โครงการจำนำข้าวมันเป็นโครงการที่ใหญ่มาก แบ่งเป็นต้นน้ำแบ่งเป็นกลางน้ำและแบ่งเป็นปลายน้ำนี่คือระบบโครงการรับจำนำข้าว ต้นน้ำก็คือพี่น้องชาวนาเอาข้าวเปลือก มาที่โครงการก็คือที่โรงสีอันนี้คือต้นน้ำพี่น้องนึกถึงภาพเส้นทางข้าวนะต้นน้ำคือพี่น้องชาวนาเอาข้าวเปลือก มาส่งที่โรงสีเพื่อเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวนี่ก็มีการโกงกัน หลังจากนั้นแล้วเมื่อโรงสีเก็บข้าวเปลือกไว้เนื่องจากว่า รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องการเก็บข้าวเปลือก สมัยก่อนสมัยปาเปเขาเก็บเป็นข้าวเปลือกแต่รัฐบาลชุดนี้เขาต้องการเก็บเป็นข้าวสาร เขาจึงให้โรงสีสีข้าวเปลือกให้มาเป็นข้าวสารและเอาข้าวสารไปเก็บไว้ในโกดังนี่คือเรียกว่ากลางน้ำ ก็คือเอาข้าวสารจากโรงสีมาเก็บไว้ในโกดังก็เรียกว่ากลางน้ำ ในส่วนปลายน้ำก็คือการระบายข้าว นี่คือการปลายน้ำดังนั้นทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันจึงเกิดมหากาพย์การโกงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมา อย่างที่บอกว่าเราใช้เงินไปถึง เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านต้องใช้หนี้กันไปเถอะใช้หนี้กันเป็นสิบปีวันนี้ยังใช้ไม่หมดนะ ในช่วงต้นน้ำ การทุจริตที่เกิดขึ้นชาวนาถูกเอาเปรียบ ผมยอมลงทุนไปซื้อเครื่องวัดความชื้นให้ชาวนา ชาวนาบางคนความชื้นยี่สิบ แต่ปรากฏว่าไปถึงโรงสีกลายเป็นความชื้นสามสิบ พี่น้องเชื่อไหมครับว่าความชื้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยปกติแล้วเนี่ยในระบบพืชผลทางการเกษตรข้าวเขาจะตีราคาที่ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การโกงความชื้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสองร้อยบาทอันนี้ผมคำนวณไว้เรียบร้อยตั้งแต่สมัยที่ผมติดตามเรื่องนี้ ถ้าชาวนาถูกโกงความชื้น สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับหนึ่งเกวียนหรือข้าวหนึ่งตันถูกโกงไป สองพัน บาท พี่น้องชาวนาคนหนึ่งอาจจะข้าวสักสิบตันก็เท่ากับถูกโกงไป สองหมื่น บาท ถ้ายี่สิบตันก็อาจจะถูกโกงไป สี่หมื่น บาทต่อรายนะ นี่คือการโกงในช่วงต้นน้ำแค่นั้นยังไม่พอ หัวใจที่เจ็บปวดที่สุดก็คือข้าวลาว ข้าวเขมรทางอีสานมาเยอะมากข้าวเขมรข้าวพม่า จะเข้ามาเข้าสู่โครงการรับจำนำข้าวเยอะมาก แต่เงินที่เอามาจ่ายข้าวลาวข้าวเขมรข้าวพม่า คือเงินภาษีของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมด นี่คือเรียกว่าโกงต้นน้ำก็คือในช่วงที่พี่น้องชาวนาเอาข้าวไปสู่ในโครงการรับจำนำข้าว นี่เป็นความเสียหายของพี่น้องประชาชนและเป็นความเสียหายของเงินภาษีของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมดนะ ที่ต้องเป็นชำระค่าข้าวให้กับข้าวลาวข้าวเขมรข้าวพม่า หลังจากนั้นแล้วเป็นเรื่องกลางน้ำที่ผมเรียนเรียนไปก็คือ คุณเอาข้าวสาร ไปเก็บในโกดัง และในระหว่างนี้คุณก็ต้องรัฐบาลก็ต้องเช่าโกดังกลาง ต้องจ้างบริษัทตรวจสอบคุณภาพข้าว ด้วยหลักนี่มันหลักมันพอโอเคพอรับได้เอาข้าวสารมาเก็บในโกดังก็ต้องมี surveyor หรือภาษาไทยคือบริษัทตรวจสอบคุณภาพข้าว ต้องตรวจดูว่าคุณต้องเอาข้าวดีมาเก็บ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าการโกง กลายเป็นเอาข้าวเหลืองข้าวเสื่อมสภาพคือข้าวดีก็ต้องมีบ้างเพื่อไปโปะล้อม เพื่อสร้างทำให้เห็นว่ามันมีของดีแต่ของไม่ดีมันจะซุกอยู่ข้างใน ผมต้องการสื่อให้พี่น้องเห็นภาพจริงๆก็คือ พี่น้องเชื่อไหมครับมันเกิดปรากฏการณ์นี้ฮะเห็นไหมฮะ นี่คือภาพนั่งร้านที่ซุกอยู่ในกองข้าว ถามว่าถ้าโครงการไม่โกงไอ้ภาพอย่างนี้มันไม่เกิดขึ้นหรอก มันเป็นความอเนจอนาถใจ ของการทุจริตกลางน้ำของโครงการรับจำนำข้าว ผมจำได้ว่าตอนสมัยที่ผมอภิปรายเรื่องนี้ใหม่ๆพี่น้องบางส่วนอาจจะยังไม่เชื่อผม จนกระทั่งมีการตรวจสอบโกดังต่างๆเพราะผมร้องเรียนตลอด ว่าข้าวเสื่อมคุณภาพนะ ข้าวเหลืองนะ ข้าวเน่านะตามโกดังต่างๆนะซุกอยู่ในกองข้าวข้างในพี่น้องนึกภาพขนมเค้ก เนื้อเค้กอาจจะคือเนื้อเค้ก แล้วจะมีครีมโปะ เวลาเรามองไปก็เข้าใจเป็นครีมหมดแต่ข้างในเป็นเนื้อเค้กงั้นกองข้าวก็เหมือนกันข้างในเนื้อเค้กก็คือข้าวเหลืองข้าวเน่าหรือเป็นโกดังหรือแม้แต่เป็นนั่งร้านนั่งร้านที่อยู่ในกองข้าวฮะ นี่คือสิ่งที่ ผมต้องการจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนให้เห็น พี่น้องครับ หลังจากการทุจริตกลางน้ำแล้วก็จะเป็นการทุจริตปลายน้ำปลายน้ำก็คือ การระบายข้าว ซึ่งสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็ออกมาพูดอยู่เรื่อยว่า ขาย จี ทู จี จี ทู จี สุดท้ายก็เป็น จี ทู จี ทิป ไม่ได้เป็น จี ทู จี ที่เกิดขึ้นจริง เป็นการอุปโลกบริษัทรัฐวิสาหกิจในต่างประเทศ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานช่วยปรับภาพให้ผมนิดหนึ่งฮะ เป็นการอุปโลกบริษัทรัฐวิสาหกิจจากต่างประเทศ ชื่อว่า จี เอส เอส จี และไหหนาน และที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่ออุปโลกมาแล้วเนี่ยข้าวข้าวเหล่านี้ไม่ได้ส่งออกไปขายยังต่างประเทศ แต่ข้าวเหล่านี้ยังมาวนเวียนภายในประเทศเพื่อเอามาเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าว มีพี่น้องหลายคนสมัยนั้นแปลกใจเอ๊ะ ไอ้ข้าว จี ทู จี มันมาเวียนเข้าโครงการรับจำนำข้าวได้อย่างไร ผมก็บอกแล้วว่าในในเมื่อรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เก็บข้าวสาร ไม่ได้เก็บข้าวเปลือก เขาก็สามารถเอาข้าวสารเนี่ยที่ขายแบบ จี ทู จี มาเวียนในประเทศมาวนเข้าสู่โครงการรับจำนำข้าวได้อีกเพราะว่ารัฐบาลเก็บข้าวสาร รัฐบาลไม่ได้เก็บข้าวเปลือก นี่คือความเสียหายอย่างใหญ่หลวงฮะที่เกิดขึ้น ทั้งต้นน้ำที่ผมเรียนไปแล้วกลางน้ำคือภาพนี้ และปลายน้ำก็คือ การระบายข้าวแบบ จี ทู จี ที่พวกเรารับรู้ว่านี่คือ จี ทู จี แล้วอยากเรียนพี่น้องนะครับว่า จี ทู จี มีสองภาคนะสิ่งที่ศาลท่านตัดสินไปคือ จี ทู จี ภาคหนึ่ง และอยากจะกลับเรียนพี่น้องนะครับว่า ในโครงการนี้เนี่ย หลังจากที่มันสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงอย่างที่พูดตัวเลขไปแล้ว ตัวเลขชัดๆคือ เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านใช้หนี้ไปแล้ว เจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านนะยังเหลืออีกอีกประมาณ สามแสน ล้านบาททั้งต้นและดอกที่จะต้องใช้หนี้อีกหลายปี หลังจากที่มีเกิดเรื่องราวขึ้นมาคุณยิ่งลักษณ์ ถูกดำเนินคดี คุณบุญทรงคุณภูมิเสี่ยเปียง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศรองอธิบดีและหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ถูกดำเนินคดี คุณบุญทรงติดคุกเรียบร้อยแล้วจะประมาณครั้งแรก สี่สิบสอง ปีแต่อุทธรณ์กลายเป็น สี่สิบแปด ปีเสี่ยเปียงก็ สี่สิบแปด ปีคนอื่นก็ลดหลั่นกันไป สามสิบหก ปีบ้าง สามสิบสอง ปีบ้าง ยี่สิบสี่ ปีบ้างอะไรก็ว่าไปก็ลดหลั่นกันไป คุณยิ่งลักษณ์ก็ถูกศาลฎีกาตัดสิน ให้จำคุกนะ โทษฐาน โทษฐาน ปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตด้วยนะไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยเฉยๆนะ ปฏิบัติละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะ ถูกตัดสินจำคุกห้าปี เมื่อคืนนี้ในโซเชียลมีเดียมีการแชร์ ไอ้บางฝ่ายก็เอาข้อความที่ศาลปกครองกลาง ยกคำร้องว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องชดใช้หนี้ ผมถือว่าการชดใช้หนี้เนี่ยมันเป็นคดีทางแพ่ง เราต้องแยกระหว่างอาญากับแพ่งฮะ แพ่งยังไม่จบ หลังจากศาลปกครองกลางยกคำร้องขณะนี้มีการอุทธรณ์ไปที่ศาลปกครองสูงสุด เราต้องแยกแพ่งกับอาญาฮะ เพราะอาญายังไงคุณยิ่งลักษณ์ถูกตัดสินจำคุกห้าปีเรียบร้อยแล้ว อาญาคุณยิ่งลักษณ์ผิดแล้ว อาญาเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ผิดในฐานะที่นอกจากปล่อยปละละเลยแล้วยัง ปล่อยปละละเลยโดยทุจริตด้วยนะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยทั่วๆไปยังมีความผิดที่เรียกว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตด้วยคุณยิ่งลักษณ์ถูกข้อหาโดยทุจริตร่วมด้วย ซึ่งศาลท่านตัดสินจำคุกห้าปีถือว่าจบแล้ว ดังนั้นเมื่อคืนผมดูในโซเชียลที่ มีกลุ่มของเขา พยายามเข้ามาบิดเบือน ว่ายิ่งลักษณ์ไม่ต้องใช้หนี้ก็ถือว่าไม่ผิด ถือว่าถูกกลั่นแกล้งไม่ใช่นะฮะไอ้เรื่องนั้นเป็นเรื่องทางแพ่งก็ไปสู้กันไป รอศาลปกครองสูงสุดตัดสินที ถือว่าเป็นเรื่องทางแพ่ง ไม่เกี่ยวกับอาญา อาญาศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินถือว่าจบแล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์มีความผิดห้าปี ในการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและ ปฏิบัติละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตร่วมด้วยนะฮะมีคำว่าโดยทุจริตร่วมด้วยฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จาก ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ จริงๆแล้วผมต้องขอขอบคุณผู้นำฝ่ายค้านนะฮะที่จุดประเด็นนี้ขึ้นมาในสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็มีการพูดถึงเรื่อง การเอาเงินไปโกงไปผลาญสุดท้ายแล้วเงินภาษีประชาชนทั้งนั้นที่ต้องมาใช้หนี้จำนำข้าว ในวงเงินจริงๆ เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านนะมหาศาลนะภาษีของพวกเราทั้งหมด แต่ผมไม่เห็นฝ่ายค้านได้พูดถึง ผมไม่เห็นพรรคการเมืองบางพรรค ที่อ้างว่าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ต้องการปกป้องภาษีกูภาษีเรา ไม่เห็นพูดถึงสิ่งเหล่านี้ มันเป็นภาระภาษีของพี่น้องประชาชนทุกคน ที่ต้องเอามารับภาระใช้หนี้โครงการจำนำข้าวต่อเนื่องแบบยาวนานนะ ย้ำนะฮะ ใช้ไปแล้ว เจ็ดแสนแปดหมื่น ล้าน ยังขาดอีก สามแสน สามแสนล้านบาท ทั้งต้น และดอกนะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆ ภายใต้หลักการทักษิณคิดเพื่อไทยทำฮะ แล้วคนเหล่านี้แหละครับพี่น้อง ที่บอกว่าจะมากอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศ สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติอย่างใหญ่ใหญ่หลวงมาเยอะแล้ว ยังกล้า ที่มาโกหกบิดเบือนพี่น้องเยาวชนคนรุ่นใหม่ลูกหลานของเรา ยังกล้านะ งั้นผมจึงเอาสิ่งเหล่านี้มาสรุปให้กับพี่น้องทุกท่านได้เข้าใจ และเผื่อโอกาสให้ลูกหลานของเราได้เห็นฮะเพราะผมเชื่อว่า ในช่วงนั้นเขาอายุแปดปีเก้าปีสิบปีสิบเอ็ดปีสิบสองปีสิบสามปีแม้แต่สิบห้าปีอาจจะยังไม่เข้าใจ เวลาผ่านมาร่วมสิบปีฮะ ขณะนี้เขาเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งอาจจะตามสถานการณ์ไม่ทัน จึงไม่แปลกใจว่าทำไมพี่น้องประชาชนถึงออกมาขับไล่เป็นนับล้านล้านคนนะ ผมถือว่าพี่น้องกปปสที่ออกมามีความชอบธรรม ในการต่อต้านหรือขับไล่รัฐบาลที่โกงชาติบ้านเมือง รวมทั้งการออกกฎหมายนิรโทษ เพื่อล้างผิดให้กับคนโกง นี่คือบทสรุปที่ผมมาเท้าความ ทบทวนความทรงจำ ของการอภิปรายงบประมาณปี หกหก สามจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท และมีการพาดพิงไปถึงการเอาเงินไปชดใช้หนี้โครงการรับจำนำข้าว งั้นถ้ามีอะไรผมจะมาเล่าให้พี่น้องฟังเป็นระยะระยะนะครับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญ ยูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน